ปั๊บ อัน พี่เขาจะนอนกันหมดทุกคนแล้ว ตัวเองบ่ทันได้นอนน้ำมูอยู่ ฮะ ไม่ได้สระผมหัวเหม็นจังเลยพรุ่งนี้สระผมนะ
Mamma.
อะไร ไปไปนอนได้แล้วลูกถึงเวลานอนแล้ว
Mamma, vad gör du för något?
ไม่ทำอะไร
Ja, du gör någonting.
คิดว่าแม่ทำอะไรล่ะ
Jag ser att du gör någonting med på papp.
พยายามให้มันนอนอยู่ อ่ะเล่นลงไป อืม อืม ย่านหนาแม่งามค่ะกันบ่อ๋อ อืมตลกใช่ไหม
Mama.
อืม
Mama.
นั่นยัง
Mama.
อืม
Mama.
อืม เอาเรียกแม่แล้วก็ปิดปากแม่เป็นปากเป็ดไว้แล้วใครจะออกเสียงได้ล่ะ เออบักเฮียนนี่ อืมอืมอืม ปั๊บจะนอนได้ยังแม่เหนื่อยละ พอเหอะ วันนี้เราหมดแค่นี้เหอะลูก พักผ่อนเถอะพรุ่งนี้แม่มี เก็บกวาดบ้านกับซักผ้า ชักซักชุดกันหนาวพวกแกเต็มไปหมดเลยอืม ไปกูนัดก่อนลูก กูนัดก่อนเร็ว ปูปั๊บกูนัดก่อน กูนัด
Bye bye.
bye bye พี่ภูมิพี่เพชรมา นอนได้แล้วลูกมาภูมิมา
Bye bye.
เออ bye bye
Bye bye. กินข้าว
เอ้า bye bye แล้วสินอน bye bye แล้วยังมากินเก่าอีกวะ
Bye bye. Bye bye.
จุ๊บจุ๊บด้วยเอออืม อืม
Jag vill inte sluta, jag vill sova.
เอาก็นอนไปสิ อ้วนหยุดเล่นได้แล้วกระตุไอ้ตุ๊กตาน่ะมา
Jag sover.
เออโวยวายอันนั่งเพซีนั่งสินอนล่ะค่ะ โวยวายแล้ว
Jag vill sova.
อืมเดี๋ยว เดี๋ยว อ้วนปิดไฟตาปิดไฟแล้วลูกลูกไป กูนัดอะไรฮุบปะ
Jag sa att jag vill sova.
ปิดไฟ อืมอันเพซีนั่งเพซีนั่งโวยวายล่ะค่ะ
Jag sa att jag vill sova.
ปิดไฟก่อนค่ะ